อยกก็เข้ามาสิครับพี่พิวครับ พี่ฟิวยังแพทอยู่เลยใช่ไหมครับพี่ฟิวเป็นโนสองแล้วนะพี่ฟิวต้องส่งปาวานมาแล้วนะมีเสียงแล้วนะพี่ฟิวลองส่งใหม่ก็ได้นะไวยชียวไวเชียว มันมีแค่พิลไฟายนะมันไม่มีพนันธิตนะไม่ไม่มีพิกเกอร์นะเราสามารถเอามันได้ไม่สนิท เพื่นบัตรได้ไงวะเนี่ยน้อง ไปนน้ตแล้วลทึบจ,จังวะแนวป้องการศัตรูหายไปแล้วสปอทีกำลังถูกส่งออกไป โลให้เพื่อนเนนข็นมันแล้วนะต้องถอยแล้วเป็นไงการอ,นมมอบบันแหนม เจ็บมากโอ้ยไม่ถึงจะฟิกหายจะฟิกขายหรือมันฟิกไปแล้ววะ โออยโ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 อยเก็บเก็บเก็บเผาเผาเผายาไตบไปไหนนะ เอาเล็ดยืนดีจังวะโอ้โหไม่น่าชมตัวเองเลยตายเลยบ้าเอ้ยเปิดเดินแล้วเพื่อนเราเป็นวโอเล็ดต้องเอาังกรด้วย

ชอนน็อตใ้เพื่อนเข้าลึกกันเกินไปนะน โทษทีป่ะพี่มันลูก gm เอ็มกน้องพิวป่ะตีไม่เข้าเลยตีก็เข้า แตกเลยคิดว่าอะไรวะออกสโลผมมีฟิกละเออนั่งไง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 มันนั่นัไงน

พี่ด้วยน้อนบังกับพี่ด้วยน้อนถอยเลยถอยเลยถอยเลย The ไปเลยนอนอยากจะไปช่วยอยู่นะแต่เลือดน้อยอะ่ะรอแป๊บแล้วไม่กี้ไปทำอะไรมางานไป แทงไปเพื่อนโว้โอเอาให้ <hai> จากพลังลูก G ีหรือเปล่าไปรุ่นสวยยกสวยนะคอมโบสวยจัดอย่างนี้จ G, G ครับผมไม่น่กันไหวนะซิวยังไงเอ่ยลำเต็มเอาเอายังไงเหมือนจะไม่ไหวเลยลูก G <A> ีมาแล้ว <A> โปแตกมัน <A> ก็กตัวสุดท้ายครับยังไงเอ่ยเอาคนก่อนเอาคนก่อนเอาคนก่อนสวย พลังลูก G M ครับ <laughs> แอ็กแย่นนคนดูบอกแอ็กแยไแล้วหรอนี่พี่แอ,อ็กเอแล้วอย่างเงิ้เหรอ,กอเกินไปไวโอเลตดามเมจ40เอร์ต้องมาโอ้โหที่สองได้ไงวะสันดิ์เอาไปกิน็อตสุดท้ายแน่นอนเลยนั่งไงว่าแล้ว